ตอนนี้เราถึงสวนสัตว์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันอย่าเพิ่งตื่น ดูหน้าสิ ดูหน้าสิ ใส่แมสกันนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวใส่หมวกนะลูก
เราซื้อบัตรมาแล้วนะคะ ค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาท ไปให้อาหารยีราฟกันค่ะ แล้วย่าเดี๋ยวเราต้องจอดรถไว้ ไปค่ะ เบียร์ถือตะกร้าไปด้วยค่ะ เออ ไปให้พี่ยีราฟกินค่ะ
ระวังไม่ให้โดนน้ำลายเดี๋ยวลูกจะล้างมือ
เดี๋ยวก็ลงไปล้างมือค่ะ
ไม่กล้าหรอบี ไม่กินกล้วย
โอเค นี่ เบียร์
อาเบียกลัว
แม่จับมือ จับมือแม่แล้ว
อ่ะ
ไม่ต้องกลัว เนี่ยพี่เขาใจดีไหม นั่นเอง ยังไม่ถึงใช่ปะเราก็ไปดูงานละอย่างอื่นก่อนนะคะ
เดี๋ยวเนี่ยเสือตัวเบ้อเร่อเลยหนูในกรงเนี่ย
ไปดูเสือกันดีกว่าไป
เห็นป่ะ หน้าเสือเห็นแล้วล่ะอย่างตัวโมโหละ
เฮ้สวัสดี ว่าไงจ๊ะ
แพะ ให้น้องแพะตุ๊บตับ
ได้
อ๋อ
มาให้แพ้ไหมลูก เอาเยอะเรามาให้แพ้
ไม่ไม่
กลัวอะไร
จะนั่งอย่างเดียว เขาบอกเขาจะนั่ง
นี่
นี่น่ารักจะตายบิยาตัวเนี้ย บิยานั่งให้ได้ลูก
เลือกซะด้วยนะ
แอปเปิลล่ะ
เฮ้ย แสดงว่าตัวร้ายอยู่ในนั้นอ่ะ
มันเป็นตัวผู้มันตัวสัตว์ข้างนอกตัวเมีย โอ้ยมีใครเอาอะไรมาให้ฉันกินไหมเนี่ย
ลูกบอกขอดมก่อนนะ เหรอ ไปไปกับพ่อพ่อ
เฮ้ยมันมัน
ไปกับพ่อพ่อเดี๋ยวถ้าบิย่าให้อาหารม้าลายเดี๋ยวจะซื้อไอติมให้
เฮ้ยมีอูฐด้วยนะ
อ่าไปอ่าบิย่าให้นะ
บอกว่าอยากได้กระต่ายค่ะพ่อ เอาไปจับมือพ่อนะ
อ่าบิย่าให้เดี๋ยวแม่ซื้อไอติมให้ ดูปากดิ
ฟันเงิน
ฟันหญิง
มันจะงับไอ้นี่วะเนี่ย แอปเปิลเนี่ย ไอ้เสียวอะแอปเปิลอะ
เฮ้ยแอปเปิลไม่กินเหรอ
กิน เฮ้ยเสียดายอ๋อแอปเปิลมัน
หมดแล้วบอกเขาหมดแล้ว
หมดแล้วจ้ะ
อูฐ เฮลโลอูฐ เห็นอูฐไหม คาเมล
เอาเขากลับบ้านไปเถอะมนุษย์ ฉันเบื่อมากแล้ว
อันนี้จะเป็นจระเข้น้ำเค็มนะครับ
ที่นี่นะคะมีม้าแคระให้ขี่ด้วยนะคะ ค่าขี่นะคะ ก็จะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ แล้วก็จะได้รูปฟรีหนึ่งรูปนะคะ แต่จะเป็นแค่ม้าแคระเท่านั้นนะ แล้วก็ให้เด็กๆตัวเล็กๆมาขี่กันค่ะ เดี๋ยวให้อาบิยาไปลองขี่กัน
ไปเลยไหมคะ บ๊ายบาย จัง ราพันเซล
และนี่ก็คือรูปที่ได้มานะคะ มองข้ามความสวยไปก่อนเลยนะคะ
ไปไปไหน นกแก้วมีต้นไปไปดูกัน พ่อซื้ออันนี้เปล่าจะได้
เฮียคะ
เดียดูที่ไหนแม่แม่ดิเดียดูที่แม่แม่ เอาพ่อถ่ายแม่ดิ นกอยู่ดีๆก็มารักอ่ะ
เฮียลูก
เดียชอบ
เฮ้ยมันกัดสิวแม่
นอนนอนนอนก็มากินที่มือเลยนะคะ เฮ้ยดูดิ
โหดูเนี่ยเนี่ยถ่ายแล้วเป็นพวงเลยเนี่ย
ดูนี่ได้ยาย น่ารักไหม น่ารักไหม
สรุปแล้วนะคะที่ดูมา Abiya ชอบตัวนี้มากที่สุดเลยนะคะ ขอถ่ายรูปเลย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ